เรียบเรียงโดย เรียบเรียงโดยกิจโปรดักชั่น The Amazing Digital Circus ยินดีต้อนรับสู่ The Amazing Digital Circus ผมมีชื่อว่าเคน เป็นหัวหน้าของพวกเธอ แล้วผมจะทำให้คุณอ้าปากค้างบีบเส้นเลือดหัวใจแล้วก็บีบเส้นเลือดสมองตัวเองได้ในพริบตา ใช่ไหมล่ะบับเบิ้ลใช่เลยล่ะเคน แต่ฉันอยากดูการแสดงโชว์ของนายไม่ไหวแล้ว งั้นก็อย่าเสียเวลากันเลย แล้วมาเข้าสู่โชว์ดีกว่า แกงเกิร์ลและซูโบและก็คิงเกอร์ ลากระทาแล้วก็แจ็คและตัวตลกกอฟโม เล่นไปแค่เล่นไปเล่นไปแค่เล่นไปตามใจที่เธอต้องการ โลกนี้มีดวงจันทร์และพระอาทิตย์ลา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  When was it your mind? เออเออเออ เคน นี่เป็นหนึ่งใน เอ็น พี ซี ใหม่หรือตัวละครใหม่ของนายหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดเป็นตัวละครใหม่ เราต้องเรียบเรียงเพลงใหม่ตั้งแต่ต้นเลยละ ฉันจะไม่ทำแบบนั้นค่ะ ตายตายดูเหมือนจะมีมนุษย์คนใหม่เข้ามาที่นี่แล้ว ฉันจะ ถอด วี อาร์ ออกไปยังไง แค่ลองคว้ามันอะมันง่ายหมดสำหรับทุกคน เออ เดี๋ยวนะ ฉันใส่ วี อาร์ อันแปลกๆแล้ว ฉันก็มาที่นี่ พวกเธอเป็นใคร ทำไมฉันถอดมันออกไม่ได้ ฉันอยู่ที่ไหน ใจเย็นๆก่อนนะ ของเล่นใหม่ พวกเราเคยผ่านเรื่องนี้มาแล้ว เธอก็จะแค่จะต้องมุ่งมั่นนี่มันเกิดอะไรกันเนี่ย ฮะ ไม่ไม่ไม่เจ้าตัวน้อย ที่นี่ไม่มีคำหยาบหรอกนะ มหากาพย์ละครจองจำ เราสามารถพูดอะไรก็ได้ในนี้นะ เธอต้องตกตะลึงไปกับการผจญภัยกับเพื่อนๆเลยล่ะ แต่ถ้ามีคำหยาบอ่ะนะ ตึงตึงตึง ตึง ตึงโอ้พระเจ้า คือแล้วฉันจะแบบว่าออกไปไง เอะ คืออย่าไปกังวลเรื่องนั้นเลยนะจ๊ะ แต่แบบพวกเราออกไป ไม่ได้ หุบปากแจ็ค แต่ใช่เขาพูดเรื่องจริง ยินดีต้อนรับสู่บ้านใหม่และร่างกายใหม่ของเธอนะบะบะบ้านใหม่เหรอ นี่หมายความว่าไง พวกอย่าใจร้ายสิ พวกเราติดอยู่ที่นี่มาหลายปี แต่เท่าคิงเกอร์น่าจะมานานที่สุด มีใครเรียกรวมตัวแล้วหรือเปล่าเนี่ย นั่นแหละเหตุผลที่เขาเป็นบ้า <sighs> โอเคตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วนี่เป็นเพียงความฝันแล้วฉันควรจะเล่นของเล่นในนี้จนกว่าฉันจะตื่นใช่ไหม ตามสบายจ้าเด็กน้อย เขาพังหน้ากากสุดสันของฉัน แล้วเคนมีการผจญภัยใหม่สำหรับมือใหม่หรือเปล่าเนื่องจากเป็นมือใหม่เราจะพาทัวร์รอบๆโรงละครและไปกัน ที่นี่คือเต็นท์เต็นท์คือที่พักอาศัยของเธอและรวมถึงกิจกรรมทุกประเภทเลยล่ะ กิจกรรมเหล่านี้อาจจะรวมถึง บอบอลและอีกมากมาย และที่นี่เรามีสวนหย่อมเธอจะเลือกทะเลสาบดิจิตอลหรือว่าเครื่องเล่นงานวัดดีล่ะ กลางคืนกลางวันตามใจ วันนี้เธอเป็นคนเลือกเขากับบุฟเฟ่จักรวาลนั่นหมดแล้วใช่ไหม แน่นอนไหม นี่คือห้วงเวิง ปกติแล้วจะออกมาที่นี่อะนะฉันเองก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง นั่นคือเราจะอยู่ที่นี่ซึ่งจะมีดวงตาฉันจับตาเธออยู่นับร้อย ว่าไงเคนฉันรักเธอเฮ้ยรีบไปก่อนที่ดวงจะจอยฉันดีกว่านะเดี๋ยวนั่นอะไร ต้องทำความสะอาดทางเดินซะแล้วนะเดี๋ยวผมจัดการเองครับเจ้านายแง่ เดี๋ยวนะที่ฉันเห็นด้านนอกมันคือทางออกหรือเปล่ามันคือทางออกใช่ไหม ทางออกป้าเลย ถ้ามีทางออกจริงๆป่านนี้แล้วก็ออกไปหมดแล้ว ใช่เธอพูดเรื่องอะไรอยู่ เออเออเออฉันขอรับรองว่ามันไม่มีเรื่องประตูทางออกเลยนะหรอกนะเธออาจจะเห็นภาพลวงตาแบบดิจิตอล จากการเปลี่ยนสมองเธอไงฉันสาบานว่าฉันภาพลวง ดิจิตอล เรามาพูดถึงเรื่องสำคัญกันดีกว่าไหมอย่างชื่อเธอไง คือฉันชื่อว่าเออ พระเจ้าทำไมฉันจำชื่อตัวเองไม่ได้ ไม่มีใครจำชื่อใครได้หรอกเมื่อเข้าสู่มหากาพย์โรงละครน่ะ แต่ที่ฉันควบคุมไม่ได้คือจิตใจของเธอฉันได้แค่ตั้งชื่อใหม่ให้เธอ เออฉันชื่ออะไรเนี่ย ไม่ต้องห่วงไปเจ้าตัวเล็กชื่อของเธอเป็นอะไรก็ได้นะ แล้วเธอหรือว่ายังไง เออฉันไม่สนหรอกแค่เรื่องนั้นก็ได้งั้นก็ เธอว่ายังไงกับชื่อเธอว่ายังไงกับชื่อ ถูกมันแย่มากลองอีกที และเธอว่ายังไงกับชื่อปอมมี่ เออใช่ฉันว่าฉันฉันว่าทำไม แจ็คนายพูดถูกเราจะมีการผจญภัยครั้งใหม่กับสมาชิกใหม่ ฉันพูดไปตั้งแต่หลายนาทีเธอชอบความผจญภัยไหมโลกความตายต่างๆและยาตายเค้กเทวดาไหม ไอ้เจ้าปรสิต เออเดี๋ยวเธอเป็นผู้เล่นใหม่งั้นฉันจะให้เธอผจญภัยในบ้านง่ายๆ โอ้ไม่ฉันไม่อยากผจญภัยในบ้านเลยไม่ต้องห่วงซูเบอร์เธอสามารถเลือกจะมาแจมหรือไม่แจมก็ได้นะการผจญภัยวันนี้คือ เก็บรวบรวมพวกโกลิง <laughs> ใช่แล้วเราต้องเก็บรวบรวมพวกโกลิงและเธอก็ต้องจับให้หมดแต่พวกเขาคืออะไรอ่ะดีใจที่ถามบับเบิ้ลพวกมันตัว แต่พวกเขาทำอะไรได้พวกโกลิงเป็นสัตว์รูปทรงตัวเล็กๆที่มันชอบขโมยของต่อหน้าไปให้ราชินีมันกินไม่รู้ทำไมมันถึงทำแบบนี้นะคุณสามารถหยุดมันได้หรือเปล่าแล้วขอให้สนุกกับซูเปอร์สตาร์ตัวน้อยของฉัน เออ นั่นคือหมายความว่าไงมันเป็นการผจญภัยเล็กๆน้อยๆของเจน มันเป็นสิ่งสนุกสนุกที่ต้องทำเพื่อให้เพื่อให้แล้วไม่เป็นบ้า <laughs> ลองเกงข้างนั้นถ้ามีใครต้องการฉันก็ และโอ้พระเจ้าเอ้าเอ้า ใครก็ได้ช่วยด้วย ไม่ ไม่นะเขาฆ่าซูเบอร์ไปแล้วแล้วก็นะหาอะไรกินหน่อยไหมอ๋อเราควรไปตรวจสอบคอมโมฉันหวังว่าเขาจะยังสบายดี ป้อมปราการของฉัน นายอยากไปหาคอมโมไหม ไม่นะไม่ดีกว่า ฉันได้ยินฮอปคอมโมก่อนกลายเป็นนามธรรมเขาพูดว่าทางออก และเธอเลยนะพอมี่เธอก็อาจจะเป็นบ้าไปแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวนะนั่นหมายความว่าทางออกมีอยู่จริงใช่ไหม ไม่ได้หมายความว่าเธอทำให้ตัวเองสูญเสียสติ เดี๋ยวแล้วซูโบล่ะคือฉันอยากจะถามว่าถ้ามันมีจริงซึ่งมันไม่ใช่เพราะมันคือความฝันอย่างเดียวไงล่ะ <sighs> ฉันคิดว่ามันคือฝันอยู่เลยนะ เออแจ็คทำไมเธอมองมาที่ฉันอย่างนั้นอ่ะฉันยินดีตามทุกอย่างตราบใดที่ฉันได้เห็นเรื่องตลกเกิดขึ้นกับ โอเคฉันพอแล้วจากพวกโกลิงเธอฉันและพอมี่จะไปตรวจสอบคอปโมเพิ่งปล่อยให้เด็กขี้แงและหูห่ออยู่ด้วยกันเพื่อกำจัดปัญหาซูโบ เธอแน่ใจแล้วเหรอว่าพวกเขาจับคู่กันได้ดีนะ แน่ใจแน่นอนเขาเป็นตัวละครที่จับคู่กันได้และมีสติอารมณ์ที่ควรคู่กันเอาล่ะสาวๆไปรังควานตัวตลกกันดีกว่า หน้ากากสุขสันต์ของฉัน ว้ายคิงโก้แกฉันฉันตกใจแน่ คือนี่คือที่ที่เราจะต้องนอนที่นี่ถึงแม้เราไม่ได้ ต้องนอนจริงๆแต่เราก็ต้องควรนอน ต้องมีช่องเธอด้วยอ้าวนี่ไง คือฉันก็ไม่เข้าใจอยู่ดี ทำไมต้องผจญภัยต่อล่ะทำไมไม่ลองหาทางออกดูบ้างล่ะ เผื่อมันจะมีจริงๆก็แบบแล้วตอนเธอมาถึงครั้งแรกแต่เธอก็เริ่มตระหนักได้ว่าเธอไม่สามารถออกไปได้มันเหมือนเป้าหมายที่มันสามารถบรรลุแล้วหลังจากนั้นเธอก็ต้องสูญเสียความการมองเห็นว่าเธอเป็นใครในสิ้นเชิงแล้วเธอก็ต้องถามว่าอะไรคือประเด็นแล้วเธอจะสูญเสียการมองเห็นทุกสิ่งแล้วเธอบางสิ่งบางอย่างที่รับไม่ไหวจะเกิดขึ้นได้ แต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องตรวจสอบวันนี้สักหน่อยนี่ในสิ่งความใดการผจญภัยทำให้จิตใจเราแข็งแกร่งและมีพลัง ขอบคุณที่นี่เป็นบทเรียนแห่งความฝันใช่ไหมพอมี่ เออทำไมเราอยู่ที่นี่อีกแล้วเราทำอะไรอยู่เรากำลังจะมาพบกับเพื่อน ฉันหวังว่าเขายังสบายดี นะ ไม่ต้องห่วงหรอกนะตุ๊กตาฉันมีกุญแจห้องเธอแล้วไม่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 เดี๋ยวนายบอกเหตุผลก่อนทำไมนายมีกุญแจห้องเขาก็ฉันมีกุญแจห้องสำหรับทุกที่ เออนะฉันลืมของไว้ในห้องเธอถ้าเจอมาฝากด้วยนะว่าแต่เธอไม่กลัวแมลงสาบใช่ไหมแจ็คนั่นเป็นสิ่งเดียวที่ฉันกลัวจริงๆทำไมถึงทำแบบนี้อะไรมันอาจจะเป็นคำถามเล่นๆของฉันก็ได้สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ตึ้ง ตึ้ง ตึ้งตึ้งตึ้ง อ้าวขอบคุณที่เก็บมันไว้นะครับฟี่ฉันไปแหละบ๊ายบาย เจ้าปืน ขอบอกกลายเป็นน้ำมันทำแล้ว นั่น นั่นคืออะไร มันเป็นมันเป็นเยื่อเนื้อที่ฉันบอกก่อนหน้านี้ว่าเธอรับไม่ไหวแล้ว โอเคถ้าเราแก้ไขปัญหาได้ถ้าเรามีเชน โอ้ว้าวว้าวคอมโม เรารู้ว่าเรายังไม่ได้สนิทกันแบบนายโทรหาฉันเพื่อเล่นมุกตลกมันตลกจริงๆตอนนั้นฉันมีอารมณ์ไม่ดีนิดหน่อยเออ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  เออ พอมนี่ เธอคิดว่าเธอช่วยฉันตรงนี้ได้ไหม ฉันเข้าใจถ้าเธอไม่อยากช่วย ช่วย ขอโทษนะ อืม ไปแล้ว เรากำลังดูอะไรอยู่ โกลิงเอาส่วนของซูโม่ลงไปจำได้ไหม อ๋อขอบคุณที่เตือนความจำนะ เราไม่เกี่ยวเรื่องพวกนี้หรอกใช่ไหมจังเกิล ว่าไงเพื่อนๆ แจ็คเราน่ะเจอหลุมของซูโม่แล้วเจ๋ง หวังว่าเขาโมจะไม่โกรธฉันที่ฉันไม่ขำมุกตลกของเขานะ เออเขาสบายดีเลยจ้ะที่จริงเขาลืมเรื่องพวกนั้นไปหมดแล้ว ก็ดีนะที่เขาเรารู้ว่าเขายังไม่ได้เป็นบ้า ที่จริงเขาขอให้ฉันเอาเจ้านี่มาให้ อืมอืม วิว คนรักฉันแรงเหรอ ฉันรู้ว่ามันคือรังน่ะ เอ้ยลาลากาธา นั่นคือชื่อเธอใช่ไหม อยู่ ตรงนี้ เฮ้เฮ้ เฮ้ฟังนะฉันไม่ได้ตั้งใจจะทิ้งเธอแบบนั้นแต่แบบ <sighs> ดูมือฉันสิ จะไม่รู้ทำไง นะนั่นไม่เป็นละไอ สิ่งที่เธอต้องทำตอนนี้คือการตามหาเคนเขาสามารถช่วยฉันและดูแลเขาหมดได้ โอเคฉันตามหาก็ได้ที่ไหน จริงๆฉันไม่รู้แค่ลองมองไปรอบๆแล้วลองเรียกชื่อเขาฉันว่างั้น โอเคฉันไปตามหาเคนแล้วนะ ไม่ใช่ว่าเธอย้ายมาตรงนี้เลย งั้นฉันไปตามหาเคนเลยนะ เดี๋ยวพอมมี่ ฉันขอโทษสำหรับวันแรกของเธอที่นี่ มันแบบแย่มากๆเออไม่ต้องกังวลหรอกนะงั้นฉันไปตามหาเคนแล้วนะ ฮัลโหลเคนพวกเรามีปัญหานิดหน่อยนะ เอ้า เว้ย อุ้ย อะ อืมฮะ เคน รักษารูปแบบด้วยที่ไม่ใช่ชโกลิงที่ก็มาดึงเข้ามาในโลกของข้าผู้นี้ อ๋อ นี่คือรังเธอนั่นเอง รู้ไหม ท่านควรจะขอความยินยอมก่อนที่จะมาให้ผมเห็นสิ่งที่น่ารัก ช่างน่ารังเกียจเหลือเกิน ไอ้เจ้าปลากระต่ายป่าเรียกที่เดินปลายังแซ่บมากด้วย คือในฐานะราชมนต์ฉันอยากจะถามว่า เฮ้ยดูสินั่นซูเบอร์ วัดไงซูโบช่วยฉันสิไอ้เจ้าซื่อบื้อ ค่อนข้างหยาบคายเลยนะฉันไม่อยากช่วยเธอแล้ว โหฉันแพ้ตลอดเลยโย่ ได้ตัวแล้ว ชิงเกยแม่ไอชาชั่ว ไม่เขาไม่เป็นไรหรอกนะ พัด ปัง ว้าว เสียงเปิดประตู เฮ้ย แกต้องเป็นโกลิง ฮัตเตอร์ต้องเป็นโกลิง และสิ่งต่างๆต้องเป็นโกลิงทุกอย่าง นั่นมันแปลกและงี่เง่า คือนะพวกแกยังยืนดูอีกเหรอเนี่ย ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อผจญภัยอะไรทั้งนั้นฉันมาเพื่อจ้องตัวจากนะ โอเคเธอไม่ได้เล่นเกมโชว์อะไรในนั้นใช่ไหม เออฉันนายพูดเรื่องอะไรอยู่เนี่ย มัน นั่นคืออะไรก็แค่คอมโม่น่ะอย่าไปใส่ใจหน่อยเลย คอมโม่แกเป็นนามธรรมเหรอ ไม่เขาไม่เป็นไร นายพูดถูกเราจะออกไปจากที่นี่ไงพวกตรงนั้น ว้าว สุภาพสตรีก่อนไม่ทำไมนายพูดแบบนั้น เดี๋ยว พอมมี่ไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วยซ้ำไม่ใช่ว่าภารกิจทางนี้เป็นของเธอเหรอ เบาๆหน่อยฉันไม่ได้ยินเสียงบันไดเลื่อน อาจจะพากไม่ค่อยเก่งเด้อครับ ดิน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  ดินดินดิน ดินดินดิน ดิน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  ดินดิน ดินดินดิน ดิ น ตื่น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 เออฉันรู้ว่าวิธีทำให้เอออะไรเนี่ยการแจ้งเตือนแปลกๆแฮะ ไม่นะมีคนออกไปสู่ห้วงว่างพวกเขาต้องได้รับผมไม่ดีแน่ มานี่เลย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ๋อใช่การผจญภัย เคน คอมโมพารุแบบคอมโมซิสแล้วก็กลายเป็นร่างนามธรรมฮะคอมโมเป็นนามธรรมเหรอทำไมไม่มีใครบอกฉัน และเธอก็ลงไปในห้องใต้ดินเลย ฉันไม่คิดว่าคอมโมจะยอมแพ้แบบนั้นไม่ได้จะว่านะคิงเกอร์แต่เธอน่าจะเป็นรายต่อไป ขอบคุณให้แสดงแล้วมันไม่มีค่าอะไรสำหรับคิงเกอร์ไง ฉันเจ็บปวดมากมาก อุ๊บ ฉันขอโกหกพวกเธอเรื่องทางออกด้วยนะ จริงๆมันเป็นสิ่งที่ฉันไม่รู้ว่าจะใส่อะไรเข้าไปอีกด้าน แล้วฉันสร้างไม่เสร็จ เลยล่ะ แล้วแน่นอนว่าฉันไม่อยากให้ใครเห็นงานที่ไม่เสร็จของฉัน และอย่างยิ่งถ้ามันพาเธอไปสู่ The Void แต่ก็ดีที่เธอสามารถ ชนะไวท์ควีนได้เพราะงั้นเธอจะได้กินอาหาร มอบด้วยกฎหมายจิตใจในโลกนี้อ่านนะ รู้อะไรไหมฉันหิวจะไส้กิ่วแล้วแต่นายไม่ได้ทำอะไรเลยนะแล้วไงฉันก็หิวได้เหมือนกันนะคือไม่ใช่หรอกแจ็คเราไม่จำเป็นต้องกินหรือนอนในโลกดิจิตอลนี้เลยเนื่องนั้นโลกดิจิตอลก็แค่อาหารที่เหมือนความจริงซึ่งไม่มีด้านโภชนาการอะไรเลยช่างมันเถอะนายเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านดิจิตอลเมื่อไหร่เนี่ยผู้เชี่ยวชาญอะไรนะ ตึ๊ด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  ตึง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  ตึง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  ตึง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  ตึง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  ตึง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  ตึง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  ตึงตึ ตึนตึนตึน ตึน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 มหากาพย์โรงละคร จองจำ ก็ขอโทษด้วยนะครับที่ภาคบางตอนก็แบบ เรียกง่ายๆคือภาคไม่เก่งอะเนาะผมขอโทษนะครับบ๊ายบาย